รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคย
ขอดูหน่อยได้ไหม ป้าบัวไข่คะ บันทึกอะไรของใครเหรอคะ
อันของหมอสุจิตค่ะ ที่เพิ่นเคยอยู่ประจำอนามัยเฮาเนี่ยค่ะ เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะค่ะ เพิ่นเอามาฝากไว้ก่อนที่เพิ่นสิขับรถออกไปเจออุบัติเหตุน่ะนะค่ะ โอ้นี่เก็บไว้ดนจนลืมเลยค่ะ
ป้าบัวไข่คะถ้าเกิดว่าเออยากจะขอเอกสารพวกนี้ไป ดูได้ไหมคะ
ยินดีกับความสำเร็จเด้อลูก แม่ภูมิใจที่หนูได้เป็นนางฟ้าชุดขาว อย่างที่หนูอยากเป็น แม่ แม่ส่งพัสดุไปให้ แต่ว่าวิวก็ตีกลับ แต่ว่าแม่ก็เก็บของขวัญไว้ให้เด้
แล้วทำไมวันนั้นแม่ไม่เข้าไปหาหนู
แม่บ่อยากให้วิวอารมณ์เสีย ในมื้อที่วิวมีความสุขที่สุด
แม่ไปนอนเถอะ เดี๋ยวก็หน้ามืดอีกหรอก
เห็นอ่านมา3 วันแล้วเจออะไรไหม
หมอสุจิตอะเขียนไว้ว่า เมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยมีโครงการวิจัยจากทีมแพทย์อาสาร่วมกับบริษัทยาจากอเมริกาเข้ามาฉีดยาโรคมือเท้าปากให้กับเด็กๆในพนมนาคาตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 20 ปี พร้อมทั้งบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับอนามัย และ ให้เงินค่าฉีดคนละ 500 บาท
โห เงินเยอะมากเลยนะเนี่ย
แต่ว่าที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ เด็กทุกคนที่เข้ารับการฉีดอะ มี พี่บัวไข่แล้วก็สามี พ่อแม่วันเนตร ลูกสาวยายวันแม่ของนารี พ่อแม่ต้นข้าว แล้วก็พ่อแม่ของเด็กงูทุกคนเลย เราว่านะนี่อาจจะเป็นสาเหตุจากโรคทางพันธุกรรมที่เรากับรันอะสงสัย
แล้วมันเกี่ยวกันยังไงเอ
เนี่ยดูตรงนี้เขียนว่าหลังจากการทดลอง3 เดือนใช่ปะ ทุกคนที่เข้ารับการฉีดอะมีผื่นขึ้นตามตัว ลักษณะเป็นผื่นหนาแล้วก็คัน แต่ว่า ในเดือนที่6ผื่นก็หายไปอะ แต่ว่าก็กลับมาเป็นอีกทีในเดือนที่9แล้วสุดท้ายก็หายไปอีกทีคือในเดือนที่12
การฉีดยานี้มีผลทำให้ผิวหนังแบ่งตัวผิดปกติ มีอันตราย ไม่ควรนำมาฉีดกับมนุษย์
แต่ที่เราไม่เข้าใจอะ อาจารย์มาเกี่ยวข้องกับ เรื่องนี้ได้ยังไงอะ เพราะว่าหัวหน้าโครงการวิจัยเนี้ย ชื่อ นายแพทย์บุญยฤทธิ์ โยธาพิมุก ไม่ได้มีชื่อของอาจารย์ปรีดาเลยนะ เออ แล้วหาตัวอาจารย์เจอหรือยังอะ
ยัง ตำรวจสงสัยว่าน่าจะออกจากพนมนาคาไปแล้ว
เราว่าคนอย่างอาจารย์อะ ถ้าสิ่งที่เขาคิดยังไม่สำเร็จเนี่ย เขาไม่มีทางล้มเลิกง่ายๆแน่ ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอเอเชีย ผมธนิตเพียรพงษานะครับ ผู้อำนวยการสถาบันนาคา คุณกำลังต้องการความช่วยเหลือเรื่องการรักษาเด็กๆที่พนมนาคาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เอ่อผอ.รู้ได้ยังไงอะคะ
มีคนบอกผมมาครับ แล้วถ้าผมอยากจะให้คุณพาเด็กๆมารักษาที่สถาบัน คุณจะว่ายังไงครับ
ยินดีสิคะ <coughs> เดี๋ยวฉันจะรีบไปคุยกับพ่อแม่เด็กให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ผอ.รู้ได้ยังไงอะคะ
มีคนบอกผมมาครับ
เธอสองคน จัดการวางยาเด็กให้ได้ ถ้าไม่มีเด็กกู ก็ไม่มีหลักฐาน
เอเชียกำลังเป็นอันตราย
จังใดนายท่านก็ออกจากหม่องนี้บ่ได้
คุณอนันตชัยไม่ใช่คนเหมือนเรา
เราจะพิสูจน์ให้เธอเห็นคุณอนันตชัยไม่ใช่พญานาค
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.